ครับถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่อาจจะเป็นเป็น worst case คือสามสิบหกเนี่ยต้องถือว่าดีมากนะครับแล้วก็อันที่สองอย่างที่เมื่อกี้คุยกันก็คือผมว่าเป็นอัตราที่ใกล้เคียงกับคู่แข่งของเราในอาเซียนนะครับแล้วก็ดีกว่าเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถึงต้องถือว่า ดีในแง่ของความสามารถในการแข่งขันว่าเราไม่ได้เสียเปรียบนะครับแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่เมื่อกี้คุณกีตาร์ว่าเลยครับคือเดิมเนี่ยเราเสียอยู่ศูนย์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นอยู่ดีมาเสีย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องถือว่าสูงขึ้นงั้นอาจจะได้ผลกระทบในแง่ของ
ค่ะ
demand นะครับงั้นอาจจะได้ผลกระทบบ้างแต่ว่าในแง่ของการเปรียบเทียบในแง่ของ substitution effect แล้วก็ competitiveness เนี่ยผมว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้แย่ไปมากนักนะครับงั้นก็ต้องถือว่าเป็นเป็นเคสที่ค่อนข้างดีมากอีกประเด็นหนึ่งก็คืออีกสองประเด็นนะครับประเด็นหนึ่งก็คือสหรัฐเนี่ยพูดถึงเรื่องของ transshipment นะครับผมว่าคิดว่าเป็นประเด็นที่ต้องโฟกัสเลยว่า
ค่ะ
definition ของคำว่า transshipment เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ ประกาศเนี่ยเขียนไม่ชัดนะครับคือเขียนว่าถ้าเป็นสินค้าที่ใช้คำว่าสวมสิทธิ์หรือว่าการหลีกเลี่ยงอัตราภาษีเนี่ยนะครับจะโดนภาษีอัตโนมัติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะเป็นอัตราที่ที่ที่เป็นการลงโทษแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ต้องไปรอดูว่า ตรงนี้จะกระทบสินค้าเราอย่างไรบ้างเพราะเราก็มีสินค้าจำนวนมากที่เรานำเข้าจากจีนแล้วส่งออกไปสหรัฐอเมริกานะครับก็ต้องมาดูว่าตรงนี้จะกระทบหรือไม่ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ exemption list นะครับเดิมเนี่ย สหรัฐเนี่ยประกาศ list ของการยกเว้นเอาไว้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพวกสมาร์ทโฟน ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นะครับคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งส่วนนี้นะครับนับดูแล้วเนี่ยหนึ่งในสามของการส่งออกปัจจุบันของไทยไปสหรัฐเลยนะครับถือว่าสูงมาก ประกาศฉบับนี้ยังไม่ได้มีการยกเว้น exemption list นะครับก็แปลว่าที่เราโดน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็คือโดนเฉพาะส่วนที่ไม่อยู่ใน exemption list ก็คือสินค้าปกติที่ส่งออกไปสหรัฐนะครับอันนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ exemption list หรือไม่นะครับแต่ว่าโดยโดยรวมก็ต้องถือว่าเป็นเป็นเงื่อนเป็นเป็นเงื่อนไขที่ดีค่อนข้างดีครับ
ค่ะ แล้วคือถ้าเอ่อเราจะมองสิ่งที่เป็นที่มาของตัวเลขภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ ดร.พิพัฒน์ถ้าวิเคราะห์มองว่า มาจากอะไรคะ มาจากสิ่งที่สหรัฐเขาน่าจะพอใจผลของดีลที่เราเสนอไปนะคะ เรื่องของการลงทุนการเปิดตลาด หรือว่าเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงที่เป็น agenda สำคัญของสหรัฐด้วย
คือผมคิดว่าสหรัฐเนี่ยตั้งใจที่จะกรุ๊ปประเทศเป็นกลุ่มๆอยู่แล้วนะครับจะสังเกตว่าอาเซียนที่เป็นอาเซียนคออาเซียนนะครับก็จะโดนภาษีประมาณเนี่ยครับ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเวียดนามที่อาจจะต้องบอกว่ามีการเกินดุลสหรัฐอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างสูงมากนะครับงั้นก็เลยโดนไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยปัญหาที่เราอาจจะยังไม่เห็นเนี่ยก็คือเราเอาอะไรไปแลกนะครับแล้วก็การเจรจาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งผมเข้าใจว่ามีการเจรจากันหลายครั้งนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขที่ส่งกลับไปกลับมาหลายครั้งโดยเฉพาะยิ่งประเด็นเรื่องของการเปิดตลาดนะครับและบริการแล้วก็เงื่อนไขด้านของความมั่นคงนะครับงั้นก็คงจะต้องรอฟัง ทางทีมเจรจาแหละครับว่า ในเงื่อนไขในการเปิดตลาดเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเราเราเอาอะไรไปนำเสนอเขาบ้างและผลกระทบ ในแง่ของ ที่จะเกิดขึ้นจากการเปิดตลาดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแต่แต่แต่เชื่อว่าอันนี้ก็ต้องถือว่าเราเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับคือเราสามารถที่จะเอาเงื่อนไขของการเจรจาเนี่ยทำให้สหรัฐ ยินดีพอสมควรที่จะให้ในอัตราเราใกล้เคียงกับอาเซียนอื่นๆนะครับอย่างที่คุณกีตาร์ว่าก็มีอาเซียนบางประเทศที่ไม่ได้ดีลเหมือนกันแล้วก็โดนอัตราที่อัตราภาษีที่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 สูงกว่า
ค่ะ ทีนี้ในแง่ของอัตราภาษีนี้นะคะ ดร.ประเมินว่าจะ มีเสถียรภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะ มีความเสี่ยงหรือเปล่าที่จะขึ้นหรือว่าจะลงอีกนะคะ อันนี้คือเป็น final หรือว่าน่าจะเป็นภาษีสุดท้ายได้แล้วหรือยังคะ เพราะดูน่าจะสำคัญมากสำหรับเรื่องของการวางแผนค้าขายส่งออกการค้าระหว่างประเทศ
คือผมถ้าถ้าฟังถ้าฟังทางสหรัฐนะครับสหรัฐพูดไปพูดแล้วนะครับว่าเขาอยากเห็นอัตราภาษีในอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าผมเชื่อว่าใครที่โดนภาษีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวเลขเนี้ยน่าจะเป็น final แหละอย่างน้อย ระหว่างที่ประธานาธิบดีทรัมป์ยังอยู่นะฮะก็น่าจะเป็น final แต่คนที่โดนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่ายังมี subject to negotiation กับการเจรจาเยอะเลยยกตัวอย่างเช่นอินเดียนะครับที่โดนไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
แล้วทรัมป์ออกมาพูดเนี่ยผมคิดว่าเป็นการพูดเพื่อเปิดทางให้อินเดียกลับมาเจรจาเพราะฉะนั้นใน list นี้ผมเชื่อว่ามีการเจรจาต่อเนื่องได้อีกแน่ๆนะครับแต่แต่ว่าสำหรับคนที่ได้ต่ำกว่า ยี่สิบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ more or less final for now แล้วนะฮะก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเขาคงไม่เสียเวลามานั่งเจรจาทุกประเทศนานๆนะครับงั้นตรงนี้น่าจะเป็นอัตราภาษีที่เราที่เราควรจะคาดว่าเราจะโดนไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ค่ะ จริงๆเราก็เคยวิเคราะห์ผลกระทบกันมาแล้วนะคะ ว่าเรทภาษีออกมาเท่าไหร่นะคะ ฉากทัศน์ควรจะเป็นอย่างไรกับแง่ของผลกระทบ แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่ final แล้วนะคะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และคงจะอยู่กับเราไปอีกพักใหญ่ ดร.พิพัฒน์มองผลต่อทิศทางการค้าระหว่างประเทศของไทยหลังจากนี้ยังไงคะ
คือก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราดูการส่งออกในช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยนะครับเร่งตัวขึ้นไปมากเลยนะครับมูลค่าการส่งออกต้องบอกว่า hit all time high เลยนะไม่เคยสูงมาขนาดนี้เลยนะฮะนั่นก็เป็นการใช้คำว่า front loading ก็คือการการส่งออกเพื่อที่จะหลบเลี่ยงตัวภาษีเนี่ยนะครับงั้น สมมติใครมีภาษีใครมีสินค้าเหลืออยู่ในวันนี้นะครับผมคิดว่าต้องจับเอาขึ้นเรือไปให้เร็วที่สุดนะครับก่อนวันที่ห้าสิงหาคมนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่ห้าก็จะโดนภาษีที่สูงกว่าวันนี้อาจจะโดนภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าหลังวันที่ห้าจะกลายเป็น
ค่ะ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับงั้นเราน่าจะเห็นการส่งออกเนี่ย ยังโอเคต่อเนื่องในเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจะเห็นการส่งออกลดลงอย่างอย่างมีนัยสำคัญเลยว่ายิ่งการส่งออกไปสหรัฐนะครับเพราะของที่ front load เนี่ยมันได้ไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เรากำลังจะโดนอัตราภาษีในอัตราที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นออเดอร์ใหม่เนี่ยคงต้องคิดหนักแล้วก็ คนที่ทำการค้าระหว่างประเทศเนี่ยคงต้องเอาตารางเนี้ยนะครับมานั่ง reset กันนะครับว่าตกลงจะสั่งสินค้าจากใครดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องดูก็คือเรื่องของ transshipment เนี่ยนะครับก็คือความระมัดระวังของเราในการ ปล่อยสินค้าที่อาจจะบอกว่ามีที่มาจากต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งจีนเนี่ยนะครับไปส่งออกไปสหรัฐเนี่ยคงต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นงั้นเราเชื่อเลยนะว่าในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยการส่งออกน่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างรุนแรงมากนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเบสที่มันค่อนข้างสูงจากครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็อีกประเด็นที่สองเนี่ยพอสหรัฐเองเนี่ยนะครับโดนอัตราภาษีที่สูงขึ้นนะครับ global trade แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งการส่งออกไปสหรัฐเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะชะลอลงบ้างนะครับงั้นอันนี้กระทบ global growth แน่ๆนะครับงั้นอาจจะเห็นการชะลอตัวทางเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐที่ต้องจ่ายแพงขึ้นด้วยครับ
ค่ะส่งออกของไทยที่ชะลอตัว ถึงขั้นจะทำให้ติดลบได้ไหมคะดรคะสำหรับในช่วงที่เหลือของปีแล้วก็ค่าเฉลี่ยทั้งปีเพราะว่าหกเดือนแรกเราทำได้ดีมากโตตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครึ่งหลังยังไงน้อยกว่าครึ่งแรกแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าครึ่งแรกมีการ front load มหาศาลนะฮะแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเริ่มติดลบ year on year ทั้งปีเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะยังคงเป็นบวกอยู่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือมันบวกเยอะมากในช่วงครึ่งปีแรกแล้วก็อาจจะ บวกน้อยลงหรือแม้กระทั่งอาจจะเห็นภาพติดลบในช่วงครึ่งปีหลังได้ครับงั้นตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่จะไปกระทบเรื่องของภาคการผลิตด้วยครับ
ค่ะ
งั้นตรงนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงต่อสภาพเศรษฐกิจนะครับด้วยสินค้าต่างๆที่อาจจะต้อง wait and see หรือชะลอหรือว่ารอดูสถานการณ์เนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้การผลิตสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมันชะลอตัวลงได้เหมือนกันแล้วธุรกิจเนี่ยก็คงจะต้องฝุ่นตลบไปไปสักระยะหนึ่งนะครับประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราคงต้องจับตาดูก็คือเรื่องของ flow ของ investment นะครับ จากเดิมที่หลายๆคนกังวลนะครับว่าเอ๊ะตกลงเดี๋ยวต่างประเทศจะมาลงทุนในประเทศไทยไหมหรือว่า เอฟ ดี ไอ จะไปไหนดีนะครับตอนนี้ wait and see ตรงนี้น่าจะเริ่มชัดขึ้นแล้วนะครับว่าอัตราภาษีเราไม่ได้โดนสูงกว่าคนอื่นนะครับแต่ว่าความเสี่ยงก็คือว่าแล้วสุดท้ายจีนได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าจีนได้อัตราที่ดีกว่าเรานะครับซึ่งเชื่อว่าไม่น่านะฮะแต่ว่าจีนได้โดนประมาณสัก
อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็ยังอาจจะมี เรื่องของการลงทุนเข้ามาในประเทศได้แต่ว่าเรื่องของการลงทุนพวกพวกเอามา transshipment คือพวกมาหลบเลี่ยงต่างๆนะครับอย่างเช่น ที่เราเห็นอย่างเคสของโซลาร์เซลล์ของอะไรเนี่ยก็จะคงจะลดลงไปเยอะนะครับงั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็น ภาวะฝุ่นตลบนิดนึงก่อนที่ investment มันอาจจะอาจจะเริ่มกลับมาดีขึ้นงั้นผมว่า ผลกระทบตรงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของภาคการผลิตแล้วก็เรื่องของการลงทุนจากจากต่างประเทศ
แล้วส่วนภาคที่เป็นสินค้าในประเทศล่ะคะที่ก็เคยกลัวการเข้ามาของสินค้าของสหรัฐนะคะว่าอาจจะเกิดภาวะที่เป็นสินค้าหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็อาจจะเจอสองด้านเป็น Twin Flux สินค้าจีนก็มาอยู่แล้วสินค้าของสหรัฐก็จะเข้ามามากขึ้นค่ะ
ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าเราเปิดตลาดอะไรบ้างนะครับซึ่งซึ่งวันนี้ก็คงจะต้องรอฟังนะครับเพราะว่าสินค้าที่คนให้ความสนใจแล้วก็เป็น sensitive item ของไทยนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกสินค้าเกษตรทั้งหลายนะครับข้าวโพดนะครับถั่วเหลืองนะครับที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นหมูนะครับเนื้อนะครับนมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับน่าจะเป็นสินค้าที่ที่ค่อนข้าง sensitive ที่สุดนะครับส่วนสินค้าอื่นๆเนี่ยที่มาจากสหรัฐเนี่ยผมว่าภาษีอยู่เนี่ยค่อนข้างต่ำแล้วนะครับผมว่าจะมีเรื่องของสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์ยางอะไรพวกนี้ที่มีอาจยังมีอัตราภาษีที่อยู่ในระดับสูงนะครับงั้นผมอาจจะไม่ได้กังวลสินค้าเข้ามาจากสหรัฐถ้าเราไม่ได้ไปเปิดนะครับถ้าเราเปิดเนี่ยก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งคิดว่าหมูเนี่ยน่าจะกระทบมากที่สุดนะครับแต่พวกสินค้าอื่นๆนอกภาคเกษตรเนี่ยอัตราภาษีเดิมเราเราไม่ได้สูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือสินค้าจากจีนเนี่ยแหละครับที่ถ้าเกิด ส่งออกไปสหรัฐไม่ได้เพราะ tariff สูงขึ้นแต่ส่งออกมาไทยมีอัตราภาษีต่ำกว่านะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะเห็น สินค้าเนี่ยดัมเข้ามาในประเทศไทยได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องระมัดระวังเราก็ต้องจับตาดู flow พวกนี้นะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญของจากถ้าถ้าเป็นสินค้าจากสหรัฐคงต้องดูว่าเงื่อนไขที่เราไปเจรจาคืออะไรครับ
ค่ะท้ายที่สุดผลต่อภาพใหญ่ของเศรษฐกิจประเทศนะคะ ตัวภาษีถ้าเรายังแข่งขันได้กับอาเซียนเนี่ยส่งออกก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวมากเหมือนกับที่เรามองเป็น worst case ก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าสำหรับภาพการเติบโตจะเป็น upside ให้กับ จี ดี พี หรือเปล่าเป็นบวกที่ทำให้การคาดการณ์ จี ดี พี จะดีขึ้นในช่วงที่เหลือไหมคะเพราะว่าเห็นทางคลังก็ปรับคาดการณ์ขึ้น ไอ เอ็ม เอฟ ก็ปรับคาดการณ์ขึ้นค่ะ เค เค พี จะปรับคาดการณ์ไหมคะ
เอ่อผมคิดว่าประเด็นที่หนึ่งคือเดิมเนี่ยเราเรา assume ภาษีที่เราจะโดนเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะที่ที่อยู่ในประมาณการประเด็นที่สองผมว่าตัวที่จะกระทบเศรษฐกิจไทยปีนี้นะครับปีนี้มากกว่าเรื่องของ
ค่ะ
Trump Tariff เพราะตอนนี้ Trump Tariff ผมว่ามันไป เกินครึ่งปีแล้วนะครับแล้วก็ส่งออกครึ่งปีแรกดีมากนะผลกระทบโดยตรงที่จะเห็นจากการส่งออกเนี่ยมันไม่น่าจะเยอะมากนะครับตัวที่น่ากังวลมากกว่าเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับที่ที่ยังมีแนวโน้มชะลอตัวต่อเนื่องถ้าตัวนี้ไม่กลับมาฟื้นตัวนี้จะมีผลกระทบต่อต่อตัวเลขเศรษฐกิจงั้นตอนนี้เราก็คงกำลังทบทวนตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
จี ดี พี อยู่แต่ตอนผมเชื่อว่าผลกระทบโดยตรงจากเรื่องภาษีที่ประกาศมาเนี่ยไม่น่าจะมีผลมากนักนะครับอาจจะมีความเป็นไปได้ที่
อืม
เศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยนะครับตอนนี้เขาอาจจะกังวลว่าโอ้ถ้ามี escalation มีการ ทะเลาะกันเยอะๆเนี่ยภาษีมันจะขึ้นไปสูงมากจนทำให้หลายคนกังวลและปรับประมาณการ จี ดี พี ลงมาตอนนี้ก็ขยับปรับขึ้นกันนะครับ แต่ว่าสำหรับเมืองไทยเนี่ยผมว่ามันจะเป็นประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยวมากกว่าเรื่องของการส่งออก
ค่ะแล้วถ้ามองไปในปีหน้านะคะผลของการรับรู้เรื่องของภาษีเนี่ยมันจะเต็มปีนะคะไม่ได้เป็นครึ่งปีแล้วก็เร่งส่งออกเหมือนกับปีนี้แล้วนะคะจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจปีหน้าหนักขนาดไหนคะถ้าต้องรับรู้ผลเรื่องของต้นทุนที่สูงขึ้นแบบเต็มตลอดทั้งปี
ครับผมเชื่อว่าครึ่งแรกเนี่ยน่าจะเห็นตัวเลขที่ไม่ดีมากนักนะครับเพราะฐานมันค่อนข้างค่อนข้างดีในปีแรกดังนั้นตัวเลขตัวเลขครึ่งปีแรกของปีหน้าเนี่ยจะค่อนข้างค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงครึ่งปีหลังนะครับงั้นตอนนี้ประมาณการเราทำสำหรับปีนี้นะครับที่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เรามองว่าปีหน้าเนี่ยนะครับอาจจะ ชะลอกว่าปีนี้เล็กน้อยเพราะเรื่องของฐานอะไรต่างๆนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนผมว่าผลกระทบต่อต่อเศรษฐกิจไทยน่าจะมาดูเรื่องของการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างแย่ในช่วงในช่วงกลางปีต่อเนื่องถึงถึงถึงปลายปีนี้ครับเรื่องของการส่งออกก็จะเห็นผลกระทบมากขึ้นนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของฐานการส่งออกเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเลขซะเยอะนะครับก็คือทั้งเรื่องของการ front load แล้วก็เรื่องของ rerouting นะครับ หลังจากนี้นะครับก็คงต้องดูผลกระทบแต่เชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้กระทบต่อตัวเลข จี ดี พี มากนักนะครับงั้นเราน่าจะเห็นการชะลอตัวของเศรษฐกิจต่อเนื่องในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับผลกระทบจาก tariff ที่สูงขึ้นแล้วก็การชะลอตัวของการท่องเที่ยวแล้วก็ต่อเนื่องไปต้นปีหน้าแล้วก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงครึ่งหลังของปีหน้าครับ